โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะมาก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะมาก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมดสงครามทีมแล้วกันนะ ก็ใน map นี้คือผมก็ไม่เคยได้เล่นแล้ว map นี้นะฮะมาไปปาระเบิดชิงไปนู่นอีกนะฮะ ศัตรูมันจะเกิดตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอทำไมมันไม่เห็นศัตรูเลยวะ แม่งศัตรูหายไปไหนหมดเนี่ย โล่งมากเฮ้ยโอ้โหแม่งเกิดตรงนี้เลยฮะเฮ้ยมันมองไม่เห็นผมว่า นั้นผมจะตุ๋ยหลังแล้วกันตุ๋ยหลังนะฮะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งตรงนี้ แม่งโดดไปโดดมาโอ้ยิงไม่โดนโอ้ตายเลย นะฮะโดนไปลูกซองยิงอัดหลังเลยนะฮะ เอาปืนดาร์กแล้วกัน ไปทางเดิมแล้วกันนะฮะเห็นมันมีคนวิ่งมาตรงนี้แวบๆเฮ้ยนู่นไงมันเพิ่งเกิดมาเลยฮะ ปาระเบิดไปอีกลูกนึงอะ ไม่โดนใครเลยวะแป๊บนึงนะ ตรงนู้นนะฮะผมเห็นแล้วแบบแวบๆไม่โดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ สวัสดีฮะ ตายลั่นหัวฮะได้แก้แค้นด้วย เอาโอเคเรียบร้อยฮะโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้วด้านหลัง มีคนเข้าจริงด้วยเอาตายไปแล้ว โอ้เออ sniper ตรงนี้ เต็มเต็มเลย นะฮะ มาเอาปืน Rolling แล้วกันนะฮะ Rolling level 9 นะ ยังไม่ได้อัพขึ้น M สักทีเพราะว่าสายฟ้าไม่พอนะฮะผมมีชิ้นส่วนนะแต่ว่าสายฟ้าไม่พอนะฮะ ก็เลยได้แค่เลเวล9อยู่นะฮะตอนนี้อ้าวเพื่อนเราตายไปแล้วเมื่อกี้นี้ ทางนี้มีคนหรือเปล่า เฮ้ยมีว่ะมีว่ะ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนสวัสดีฮะยิงไปยิงไปตายเรียบร้อยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตรงนี้ มันนึงนะ reloading อ้าวตายฮะ มันนึงนะขอแอบก่อนแล้วก็มา reload ฮะ มันจะมาหรือเปล่าเฮ้ยผมว่าผมแคมป์อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ โอเคลั่นหัวไป ได้แก้แค้นด้วย โอเคผมจะแคมป์อะแคมป์ รอให้มันมาแล้วกัน โอ้โหแม่งระเบิดใครวะน่ะ ทีเดียว double kill เลยฮะระเบิด เฮ้ยอย่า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 เพื่อนอย่าเพื่อน ได้อยู่ว่ะเดี๋ยวก็จะตายแล้วเมื่อกี้นี้แป๊บนึงนะ กระสุนน้อยมาก ยิงไม่โดนเลย โอ้โหกระสุนหมด reloading เย้ย โอเคฮะยังฆ่าได้อยู่อุ้ยตายเลย มากันเยอะมากอ่ะมันเกิดแบบตรงนี้เลยไง ผมอยู่ใกล้ตรงจุดเกิดมันนะฮะไม่เกิดรัวๆเลย มันมาหรือเปล่าปาระเบิดเช็คก่อนแล้วกัน ไม่โดนใครเลยว่ะระเบิดเฮ้ยนู่นไงโอเคได้ kill เฉยเลยมาลาดนะฮะแล้วเพื่อนเราก็ตายไปแล้ววิลั่นหัว สวยนะฮะได้แก้แค้น มาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าโอ้เลือดผมเหลือน้อยว่ะ เฮ้ยมันมาที่แล้วโอ้โหมาสองตัวเลย โอเคฮะไป บุกเลยกันโอ้มีปืนใหม่ด้วยปืนตระกูลดีมอนน่ะนะฮะ เฮ้ยโดนระเบิดผมโดน อยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เออโอ้โหด้านหลังด้านหลังแม่งมาด้านหลังเอื้อตายเลยนะ แม่งมาแบบทุกทางเลยอะ แบบนี้คือมันตุ๋ยหลังได้เหรอ <laughs> นะฮะไม่ต้องระวังแล้วแบบนี้ มันแบบมีพวกซอยเยอะฮะ ปาระเบิดเช็คไปอีกลูกนึงอะแถมให้ ทางนี้ล่ะอุ้ยโดนว่ะระเบิดผม ผมว่าทางนั้นก็ต้องมีคนนะแล้วทางนี้ล่ะ เฮ้ยมีว่ะมีว่ะ โอ้โหแม่งมันไม่ตายนะ อีกแค่นิดเดียวอะ เลือดมันแบบโลมากเลยอะ ยิงไม่โดนเลยฮะเอ้ยแม่งใครเอาหัวมาบังกล้องนะลั่นหัวไป นะฮะช็อตเมื่อกี้นี้โคตรฮาเลยไปฮะ แม่งไงคนไหนมันมาตุยหลังวะเนี่ย แม่งชอบตุยหลังไงพวกนี้ แป๊บหนึ่งนะทางนี้เอ้ยทางนี้มีคนมา เย้ย มันหายไปละเอ้ยมันอยู่นู่นนี่ว่ะโอเคฮะตายเรียบร้อย ระวังนะเพื่อนมันน่าจะมาอีก มันไม่มาวะนึกว่ามันจะมาอีกนะฮะ โอเคโอ้เพื่อนเราแบบเก็บรัวๆเลยอ่ะทีมโคตรโหดนะทีมเราเรียบร้อยนะ ก็ชนะไปนะผมก็ได้ยอดคิวสูงสุดด้วยนะในตานี้นะฮะมา โอเคฮะผมก็จะมาเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะฮะขอตัดคลิปก่อนสักครู่หนึ่งเลย มาฮะต่อกันอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะฮะรอฉากโหลดสักครู่หนึ่งเลยแล้วกันอ๋อมันเขียนว่า new map นะน่าจะเป็น map ใหม่นะ map นี้นะฮะ โอเคฮะ let's go 1-1ว่ะ รอคนเข้ามาโอเคฮะเข้ามาฝั่งเรา โอเค 2-2 ละ ผมว่ามันน่าจะมาทางนี้หรือเปล่านะฮะ ดักไว้ก่อน เผื่อมันจะมานะฮะ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนเราโดนไปแล้วนะฮะ มันไม่มาหรอวะเงียบมากตรงนี้ ผมว่าน่าจะไปฝั่งนู้นกันหมดหรือเปล่า นะฮะแป๊บหนึ่งนะตรงนี้มันโดดขึ้นไม่ได้ลืมไปเฮ้ยอยู่นู่นไง แป๊บหนึ่งนะผมจะมาตุ๋ยหลังฮะตุ๋ยหลังตุ๋ยหลังเรียบร้อยนะฮะไปแล้วไปแล้วเฮ้ย มันมามันมามา โอเคตายฮะตรงนู้นอีกตัวนึง แม่งมาหลบไปได้ฮะ แม่งมากันเต็มเลย แม่งเข้าห้องกันมากันเต็มเลยฮะ ทางนี้มีคนหรือเปล่านี่ไง ตุยหลังอีกแล้วนะ หลบก่อน มา โอ้ยทีมเราแม่งโหดมากฮะ สังหารยกตี้เลย มีไหมตรงนี้โอ้โหแม่งเพิ่งเกิดมาเลย เราบุกมาถึงฐานแล้วฮะนี่ยิงไปยิงไปยิงไปตาย4คิวอะ บุกมาถึงฐานนะฮะผมไปดีกว่า แม่งโดนลูกซองแล้วเพื่อนเราฮะ โอเคน่าจะมีคนโหดเข้ามากันละตอนนี้นั่นไงยิงด้วยฮะ แม่งปืนแสงมาแต่ไกลเลยคนนั้น แม่งไม่โดนแป๊บนึงนะหลบ ยิงไปยิงไปยิงไปโอ้ยแม่งใครปาระเบิดมาฮะไอคนนั้นตายไปเลย6 kill ฮะ reloading พอดีตายเลยฮะ มาใช้เพชรเกิดแม่งเลยแล้วกันนะเพชรเยอะนะฮะ ตรงนี้จะมีใครหรือเปล่านะปาระเบิดใช้ก่อนแล้วกันเฮ้ยมันเกิดมาแล้ว แม่งระเบิดผมโดนด้วยว่ะ นะฮะยิงไปยิงไปยิงไปโอ้แม่งเพื่อนเราตายฮะโอเค <laughs> เพื่อนเราไปหลอยหลังเลยว่ะ สุดยอดไปเลยเพื่อน เฮ้ยมันเกิดมาแล้วว่ะนะฮะหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหแม่งมากันเต็มเลย โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยตายเลยฮะโดนระเบิดตายเลยไม่ แม่งมากันอย่างเยอะเลย ไปฮะไปฮะไปฮะ เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า มีไหมเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยมันเกิดมาอีกแล้ว เฮ้ยมันไม่เห็นผมว่ามันหันหลังให้ฮะ โอ้โห สองตัวเลยปืน Nether นะฮะลั่นกระบาลผมเลย มา ต้องเจอกับปืนบูทอนะฮะ M39 เฮ้ยสวัสดีฮะ แม่งแอบเนียนแอบเนียน เกือบไปละ ทางนี้จะมีคนมาหรือเปล่าแม่งมีคนมันชอบหลอยหลังอ่ะ แม่งโคตรน่าเบื่อนะคนชอบหลอยหลังเนี่ยแต่ผมก็หลอยหลังเขานี่หว่า <laughs> เฮ้ยมันแอบที่เดิมอีกแล้ว ที่เดิมอีกแล้วเพื่อนตายนะมีการนั่งย่อด้วยนะ ทางนี้อะไรมีคนหรือเปล่าไม่น่าจะมีฮะ ทางนี้ไม่มีว่ะ เฮ้ยมีอ้าวตายเป็นนึงนะปืน sniper ฝั่งเราเก็บไปเอาเก็บอีกแล้ว ยิงแม่นมากครับปืน sniper ฝั่งเรานะ เห็นคนแวบๆตรงนี้ไง แม่งตายเลยฮะปืนลูกซอง กะว่าจะยิงไอ้ตัวนั้นน่ะ เก็บมา ไปฮะชึบ โอ้โหแม่งทีมเรา ปืน Rolling M นะฮะ เก็บทีเดียวแบบ เกือบจะหมดเลยอ่ะ แป๊บนึงนะทางนี้นี่ไง ได้ยินเสียงจริงด้วยฮะแก้แค้นไปไอ้คนนี้ดีกว่าที่มันใช้ปืนลูกซองยิงผมอะ <laughs> จำได้ ไอ้เพื่อนมีคนหรือเปล่าไอ้เพื่อน sniper ให้มันไปก่อนแล้วกันให้มันตายก่อน <laughs> แล้วค่อยเสิร์ฟนะ โอเครอฮะเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ผมว่าผมไปดีกว่าโอ้โห กี่ตัวเนี่ยอ้าวเรียบร้อยฮะ ก็ชนะไปนะสัปดาห์นี้นะฮะเย้ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย